มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ออกมาในช่วงนี้ในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 ใครบ้างที่ควรจะไปเข้าร่วมมีผลดีผลเสียยังไงเราควรจะไปเข้าร่วมไหมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมนพ พงศธรนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ FinFin ที่จะมาคุยเรื่องการเงินในภาษาที่เข้าใจง่ายๆวันนี้หลายคนส่งคำถามเข้ามานะครับว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้วิกฤต COVID-19 ที่ยืดเยื้อมาผลกระทบที่เราเห็นชัดที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจหลายคนเริ่มเห็นว่ารายได้ของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่มั่นคงนะครับบางคนเริ่มกังวลว่าภาระหนี้ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจ่ายได้ไหมแล้วก็มีโครงการหนึ่งที่ออกมาก็คือมาตรการสำหรับช่วยเหลือลูกหนี้นะครับวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าโครงการนี้ควรเข้าหรือไม่ควรเข้าและใครบ้างที่เป็นคนที่เหมาะสมที่จะเข้าโครงการนี้ครับก่อนอื่นเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคำว่าพักชำระหนี้ไม่ได้หมายความว่าให้หยุดจ่ายเงินนะครับในช่วงที่มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ออกมาตอนนี้นะครับหลายคนได้ยินคำว่าพักชำระหนี้ดีใจเพราะว่ารู้สึกว่าหนี้ที่เป็นอยู่ไม่ต้องจ่ายแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับคำว่าพักชำระหนี้ในที่นี้เกือบเกือบทุกธนาคารที่ออกมาบอกว่าเป็นการพักชำระเงินต้นนั่นหมายความว่าแต่ละเดือนเนี่ยที่เราจ่ายไปให้แบงค์นะครับสมมุติเรากู้บ้านมา3ล้านบาทเราจะมีภาระในการจ่ายเงินค่างวดเนี่ยประมาณเดือนละ 20,000 บาท ใน 20,000 บาทนี้เองครับแบ่งเป็นเงินต้นกับดอกเบี้ยซึ่งสิ่งที่ธนาคารบอกว่ามาตรการในการช่วยเหลือช่วงนี้คือเป็นการพักชำระเงินต้นหมายความว่า 20,000 บาทที่ปกติเราจ่ายธนาคารครับมันอาจจะเป็นเงินต้นประมาณ 5,000 บาทอีก 15,000 บาทเนี่ยเป็นดอกเบี้ยถ้าคุณเข้าโครงการพักชำระหนี้เงินต้นครับคุณอาจจะได้ลดค่าผ่อนต่อเดือนจากเดือนละ 20,000 บาทเหลือเดือนละ 15,000 บาทโดยที่ 15,000 บาทที่จ่ายไปเนี่ยเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดครับหลายคนถามเอาแล้วถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเราเข้าร่วมโครงการนี้มาตรการนี้1ปีแสดงว่า 15,000 บาทที่เราจะจ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในอีก1ปีเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดเลยไหมคำตอบก็คือใช่ครับหมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนที่คุณกู้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับดอกเบี้ยมันจะถูกคิดแค่เท่านี้แต่ว่าในปีนี้ครับถ้าคุณไปเข้าร่วมมาตรการดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายเนี่ยเป็นเท่านี้บวกกับอีก12เดือนที่มีแต่ดอกเบี้ยล้วนๆเลยนะครับทำให้แต่ก่อนเนี่ยอาจจะผ่อน30ปีกลายเป็นคุณต้องผ่อน31-32ปีเพราะว่าคุณเนี่ยเอาปีนี้มาจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าโครงการนี้ไม่ดีนะครับโครงการนี้จริงๆแล้วมีไว้เพื่อช่วยลูกหนี้ที่บอกว่าตอนนี้ภาระทางการเงินเนี่ยมีหนักหนาเหลือเกินช่วงนี้ไม่มีสภาพคล่องทางการเงินหลายคนก็เลยกังวลว่าตอนนี้รายได้เนี่ยก็น้อยอยู่แล้วให้เอามาจ่ายหนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีก็เลยพอมีโครงการนี้นะครับเขาสามารถที่จะจ่ายหนี้ในปริมาณที่น้อยลงเพื่อรักษาเครดิตไว้ตัวเองจะได้ไม่เสียเครดิตบูโรแต่ว่าเงินที่จ่ายไปเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดเข้าสู่คำถามที่2ครับถ้างั้นใครบ้างที่เหมาะกับโครงการนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าในมาตรการพักชำระเงินต้นเนี่ยมันทำให้เราจ่ายแต่ดอกเบี้ยตอบง่ายๆตรงนี้นะครับว่าถ้าคุณเป็นคนที่รู้แล้วว่าตอนนี้ณสภาพของตัวเองคือไม่มีสภาพคล่องมากพอรายได้ต่อเดือนลดลงนะครับถูกตัดเงินเดือนบางคนถูกตัดเงินเดือนครึ่งเดือนบางคนขอไม่จ่ายเงินเดือนเลย3เดือนแบบนี้เป็นปัญหาแน่นอนนะครับโครงการพักชำระหนี้เงินต้นแบบนี้ก็อาจจะช่วยได้แต่ว่าในประเทศไทยนะครับก็จะมีธนาคารออมสินที่ออกมาช่วยลูกค้าเงินกู้นะครับโดยพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นเวลา3เดือนเลยครับโดยที่คนที่มีเงินกู้กับธนาคารออมสินอยู่เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับธนาคารจัดการให้ทันทีแต่ทีนี้อย่างที่บอกนะครับหนี้ไม่ได้ลดลงนะครับเพียงแค่พักชำระเอาไว้ก่อน ดังนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับว่ามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่เรากำลังจะไปเข้าร่วมเนี่ยเป็นโครงการที่พักชำระเฉพาะเงินต้น หรือว่าพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยครับ หลายคนก็เลยถามต่อมาว่า แล้วถ้าอยากจะลดทั้งหนี้แล้วก็ลดทั้งรายจ่ายต่อเดือนทำยังไงได้บ้างคำตอบคือคุณมีวิธีเดียวคือต้องลดดอกเบี้ยครับด้วยการ refinance ซึ่งการ refinance เนี่ยมี 2 อย่างนะครับ refinance บ้านก็คือบ้านที่คุณผ่อนอยู่เนี่ยคุณย้ายไปอยู่กับธนาคารอื่นที่ให้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่า เอาง่ายๆครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าบ้านที่ผ่อนอยู่ 3 ล้านบาทนะครับจ่ายต่อเดือนเนี่ยประมาณ 22,000 บาท จะเป็นเงินต้นเนี่ยประมาณ 4-5,000 บาทที่เหลือเป็นดอกเบี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถ refinance นะครับจากดอกเบี้ย 6-7% เหลือ 2-3%แบบนี้แทนที่คุณจะต้องจ่าย 22,000 มันอาจจะเหลือแค่ 15,000 บาท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็ลดลงหนี้ก็ลดลงไปด้วยกับอีกแบบหนึ่งของการ refinance เรียกว่าการ refinance บัตรเครดิตครับสำหรับคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายคนนะครับไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มีบัตรเครดิตอยู่หลายใบนะฮะบางคนมี 3 ใบ วงเงินรวมกันเนี่ยเป็นหนี้ 150,000 บาท คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตยอดนี้จะต้องจ่ายขั้นต่ำทุกเดือนเนี่ย15,000 บาท การจ่ายขั้นต่ำคือเราจ่ายไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเรารีไฟแนนซ์บัตรเครดิตครับไปต่อรองกับธนาคารที่ยินดีที่จะให้สินเชื่อรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตกับเรา เขาจะออกเงินกู้มาก้อนหนึ่งครับแล้วก็เอาไปโปะบัตรเครดิตทุกใบให้ เสร็จแล้วเราก็จ่ายคืนกับเขาเป็นรายเดือนแค่เดือนละหลักพันบาทเท่านั้นเองจาก 15,000 บาทที่ต้องจ่ายต่อเดือนก็อาจจะเหลือประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนครับซึ่งถ้าตอนนี้คุณสนใจที่จะรีไฟแนนซ์อาจจะบอกว่าตอนนี้ไม่อยากออกไปข้างนอกนะครับหรือว่าตอนนี้หลายๆสาขาธนาคารเนี่ยปิดอยู่ก็สามารถสมัครรีไฟแนนซ์ออนไลน์ได้ที่ www.refinn.com ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้น QR code แล้วก็ลิงก์ไว้ให้ ถ้าคุณมีบ้านก็มารีไฟแนนซ์บ้านครับสมัครออนไลน์แล้วก็รู้ผลอนุมัติในไม่กี่วันครับแล้วก็รีไฟแนนซ์บัตรเครดิตนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วก็กรอกหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดหนี้อื่นๆที่คุณมีระบบก็จะทำการประมวลครับว่าตอนนี้มีธนาคารไหนที่จะรับเราไปรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตบ้างในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้รีบมารีไฟแนนซ์กันเพราะว่ายิ่งเราปล่อยวันนานไปดอกเบี้ยก็ยิ่งเดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารีไฟแนนซ์วันนี้เรารีไฟแนนซ์เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ดอกเบี้ยก็หายไปวันนี้พรุ่งนี้ครับหนี้ทั้งก้อนก็จะลดลงสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าหนี้บ้านของเราหนี้บัตรเครดิตของเราจะช่วยปลดหนี้ได้จริงไหมจะลดลงได้จริงไหมลองเข้าไปกรอกดูก่อนก็ได้ครับมันก็จะเห็นว่าหนี้ที่เรามีปัจจุบันเป็นเท่าไหร่หนี้หลังจากลดแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับก็ลองไปเล่นในเว็บไซต์ดูสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ